น้ำผึ้งขม ละครม้ามืดสุดปังแห่งปีที่ทำเกิดกระแสความนิยมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความสำเร็จของละครนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยสุ่มแต่มีกลยุทธ์โปรโมทที่สุดล้ำและเข้าถึงผู้ชมในยุคใหม่ อย่างชาญฉลาดมาดูวิเคราะห์ปรากฏการณ์ของละครนี้กันเลยทีเดียว ปรากฏการณ์ม้ามืด เรตติ้งแรงเกินคาดละคร น้ำผึ้งขม ที่นำแสดงโดยโดม ปกรณ์ลำ และยี่หวา ปริยาการได้ทำเรตติ้งที่เกินคาดมากๆถึง สามจุดหนึ่งสี่สาม แบบ สิบห้า ทั่วประเทศ แต่ผลลัพธ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยสุ่มแต่มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและดราม่าจัดจ้านทำให้ผู้ชมต้องติดตามเรื่องราวของตัวละครอย่างเป็นทางการ ความสำเร็จในโลกดิจิทัลละครนี้ไม่ได้สำเร็จแค่บนโทรทัศน์เท่านั้นแต่ยังสะท้อนผลงานไปถึงโลกออนไลน์ด้วยยอดวิวที่สูงทุกแอปพลิเคชันแสดงให้เห็นว่าละครนี้เป็นที่สนใจของผู้ชมในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ติดตามคอนเทนต์ผ่านมือถือเป็นหลัก กลยุทธ์โปรโมทสุดล้ำซีรีส์แนวตั้งช่อง สาม ได้นำเสนอละครน้ำผึ้งขมในรูปแบบซีรีส์แนวตั้งหรือการตัดไฮไลท์และฉากเด็ดของละครออกมาเป็นคลิปสั้น short form content ที่เน้นความรวดเร็วและน่าติดตามทำให้ละครสามารถแทรกตัวเข้าไปในฟีดของผู้ชมได้ง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากกว่าการโปรโมทแบบเดิมๆ ตอบโจทย์พฤติกรรมการรับชมในยุคใหม่ผู้ชมในยุคนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่กับหน้าจอมือถือและแพลตฟอร์มที่เน้นคลิปแนวตั้งเช่น TikTok Reels Shorts การส่งมอบคอนเทนต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อแนวตั้งและมีขนาดสั้นแต่ทรงพลังทำให้ละครสามารถติดตามพฤติกรรมการรับชมของผู้ชมได้อย่างเป็นอิสระ ปรากฏการณ์น้ำผึ้งขมเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจละครที่มีเนื้อหาดราม่าเข้มข้นแบบคลาสสิกแต่เมื่อถูกนำเสนอในรูปแบบที่ทันสมัยและเข้าถึงง่ายในช่องทางออนไลน์ก็สามารถสร้างกระแสความนิยมที่ยิ่งใหญ่ได้ทั้งบนโทรทัศน์และในโลกดิจิทัลทำให้เรตติ้งพุ่งสูงเป็น new high อย่างต่อเนื่อง ติดตามความปังของน้ำผึ้งขมได้ที่ TrueVisions NOW ติดตามชมละครม้ามืดสุดปังแห่งปีนี้ได้ทุกวันจันทร์อังคารที่แอป TrueVisions NOW มาเฝ้าหน้าจอกันเลยทีเดียว สมัครเพื่อดู เอช ที ที พี เอส colon slash slash truevisions now link me slash aqua slash g เก้า e s เก้า n ข่าวที่เกี่ยวข้อง เปิดภาพสุดฟินจากละคร น้ำผึ้งขม เจาะลึกสี่คาแรคเตอร์หลักจากละคร น้ำผึ้งขม น้ำผึ้งขม แรงฉุดไม่อยู่ฟาดเรตติ้ง new high แฟนละครแห่สงสารยก ยี่หวาปริยาการ นางเอกเจ้าน้ำตาแห่งปี